ครับสวัสดีครับผมสมชายเมฆสุวรรณโรจน์ CEO ของบริษัท INI Group จำกัดมหาชนนะครับธุรกิจของเราก็คือเราเป็นที่ปรึกษาในด้านของดิจิทัลและก็เทคโนโลยี ในการช่วยให้ภาคธุรกิจเนี่ยสามารถที่จะ transform องค์กร แล้วก็แข่งขันเติบโตได้ในเศรษฐกิจดิจิทัล นะครับโดยงานระบบงานที่เราเป็นที่ปรึกษาออกแบบแล้วก็วางระบบให้เนี่ยมันก็เริ่มตั้งแต่ระบบ ERP ซึ่ง ERP ก็จะเป็นระบบพื้นฐานที่องค์กรธุรกิจทุกองค์กรก็จำเป็นที่จะต้องใช้ แล้วเราก็ขยับมาทำในเรื่องของ CRM ในเรื่องของระบบบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้า แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเราก็ขยับมาทำต่อในเรื่องของ customer experience ในเรื่องของการทำ digital marketing เนื่องจากว่าเวลานี้ธุรกิจก็ต้องทำการตลาดผ่านช่องทาง ดิจิทัล กลุ่มลูกค้าของเราก็คือองค์กรภาคธุรกิจนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทชั้นนำในแต่ละอุตสาหกรรม ก็จะมีตั้งแต่ภาคการเงินการธนาคาร เพราะฉะนั้นเราก็จะมีลูกค้าที่อยู่ในกลุ่มของธนาคาร มีลูกค้าที่อยู่ในกลุ่มของ บริษัทประกัน ทั้งประกันชีวิต บริษัทประกันภัย แล้วก็ภาคการเงินอื่นๆ เราก็มีลูกค้าอยู่ในกลุ่มที่เป็น retail มีลูกค้าในกลุ่มที่เป็น property นะครับแม้กระทั่งกลุ่มโรงพยาบาลนะฮะก็จะกระจายอยู่ในหลายอุตสาหกรรม แต่เราจะโฟกัสกลุ่มลูกค้าพวกที่เขาเป็นบริษัทที่เป็นผู้นำ นะบริษัทชั้นนำในแต่ละ industry นั้นๆ ต้องเรียนว่าจุดแข็งของเรานะฮะอันดับแรกเลยก็คือว่าเทคโนโลยีที่เราใช้เนี่ยคือเรามี partner ระดับโลก เขาเป็นผู้นำของโลกเลย ทั้งระบบตัว CRM ทั้งระบบ ตัว ERP เทคโนโลยี partner ของเราเนี่ยเป็นผู้นำนะครับเป็นเบอร์1เบอร์2ใน category นั้นๆนะครับ อันถัดมาเลยก็คือเรื่องของความเชี่ยวชาญ การที่จะอยู่ในธุรกิจนี้ได้เนี่ย สิ่งที่สำคัญก็คือความเชี่ยวชาญ เราจะต้องมีความเข้าใจทั้งเรื่องของเทคโนโลยี จะต้องมีความเข้าใจในเรื่องของธุรกิจใน industry ที่ลูกค้าเขา ทำอยู่นะครับ ความเชี่ยวชาญแล้วก็ credential ผลงานในอดีตที่ผ่านมา เพราะการที่กลุ่มลูกค้าเราเนี่ยการที่เขาเป็นบริษัทชั้นนำเป็นผู้นำใน industry นั้นๆ การที่เขามอบความไว้วางใจให้เราเข้าไปเป็นคนออกแบบวางระบบเนี่ยแน่นอนเขาจะต้องดู credential ดูประวัติดูผลงานในอดีต เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นหลักประกันความมั่นใจให้ได้ อีกอันหนึ่งก็คือเป็น philosophy ของผมในการทำธุรกิจ ที่เราจะ engage กับ customer เนี่ย for life หมายความว่าเป็นลูกค้ากันแบบ lifelong engagement นะฮะ ถ้าเราไปวิเคราะห์รายได้ของบริษัทเนี่ยจะเห็นว่ามากกว่า 80% เนี่ยจะมาจากฐานลูกค้าเดิม นั่นหมายความว่าลูกค้าเราเนี่ยจะใช้งานต่อเนื่องกับเรา ลูกค้าผมเมื่อ 25 ปีที่แล้ว ทุกวันนี้ยังให้ผมทำงานให้ ยังมีโปรเจกต์ให้เราทำอย่างต่อเนื่องมาตลอด ซึ่งนี้ผมเชื่อว่าใน industry เนี่ยจะหาคนที่เติบโตแบบยั่งยืนอย่างเราเนี่ยหาได้ยากมาก เราต้องการที่จะเป็นผู้นำดำรงความเป็นเบอร์หนึ่งในประเทศไทย แล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากบริษัทชั้นนำอย่างต่อเนื่อง ทีนี้เรา จะขยับไปในแต่ละ industry เพราะทุก industry ที่เราเข้าไปเนี่ย เราจำเป็นจะต้องมีความเข้าใจใน industry นั้นๆ อย่างถ่องแท้ ไม่งั้นเป็นที่ปรึกษาไม่ได้ ไม่งั้นมันวางระบบให้ลูกค้าไม่ได้ นะครับ ทีนี้ก็เรียนอย่างนี้ครับว่า ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ มันก็จะขึ้นอยู่กับขีดความสามารถของในแต่ละ sector ของอุตสาหกรรมไทย เราก็ต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการติดอาวุธให้กับ sector เหล่านั้นนะฮะให้เขามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยแข่งขันได้ในเวทีการค้าโลกครับ เรามีความเชื่อมั่นนะฮะว่าธุรกิจเราเนี่ยมีการเติบโตสูง เนื่องจากว่าเวลานี้เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย เรามองเศรษฐกิจทั้งโลกเลย เวลานี้เนี่ย sector ที่โตที่สุด นะฮะก็คือเรื่องเทคโนโลยี อันนี้คือทั้งโลกเลย ยิ่งพอเกิด crisis เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่า วิถีชีวิตผู้คนทั้งโลกมันเปลี่ยนหมดคนไปอยู่ออนไลน์กันทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโลกมันจะไม่กลับไปเหมือนเดิมอีกแล้ว เพราะฉะนั้น sector ที่โตที่สุดก็คือเรื่องเทคโนโลยีเรื่องสื่อสาร อันนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นการที่เราอยู่ใน sector ตรงนี้เนี่ยเราก็เชื่อว่าเราจะมีอัตราการเติบโตที่ค่อนข้างสูง เราก็เชื่อว่าเราจะ carry momentum อย่างนั้นได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของขีดความสามารถในการทำกำไร เราก็จะ maintain ขีดความสามารถในการทำกำไรในระดับ 2 digit นะฮะเพราะ 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอัตราการทำกำไรกำไรสุทธิของเราเนี่ยก็อยู่ที่ระดับ 11-12% นะฮะใน 3 ปีที่ผ่านมา ถ้าไปดูในธุรกิจผมเนี่ยผมไม่มี capital asset ผมไม่มี inventory ไม่มีโรงงาน ไม่มีเครื่องจักรเรามีอย่างเดียวเลยคือ human asset ก็คือคน เพราะฉะนั้นการขยายธุรกิจเราก็คือการขยายกำลังคน พนักงานที่เป็นที่ปรึกษา พนักงานที่เป็น software developer พนักงานที่มันเป็น technologist ที่เข้าใจเทคโนโลยีใหม่ๆ เพราะฉะนั้นการขยายธุรกิจเราก็คือการขยายกำลังคนตรงนี้ นอกจากขยายกำลังคนแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือการพัฒนาให้เขามีความเก่งนะมีความที่จะติดตามเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้ทันตลอดเวลา แล้วก็ช่วยให้ลูกค้าของเรา ภาคธุรกิจของเราเนี่ยแข่งขันได้ในเศรษฐกิจดิจิทัล ก็คือการเพิ่มคนการสร้าง Academy รวมไปถึงเราจะทำ Innovation Lab คือเนื่องจากว่าเรามี skill ด้านเทคโนโลยี มี skill ในด้านการพัฒนาซอฟต์แวร์อยู่แล้ว เราก็มีโครงการในอนาคตที่เราจะพัฒนาซอฟต์แวร์ของเราเอง นะฮะเป็น Product ของเราเอง ซึ่งจะมาต่อยอดกับแพลตฟอร์มที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงการในอนาคตหลักๆครับ คือการขยายกำลังคนของเราเนี่ยผมเริ่มมาต่อเนื่องนะฮะอาจจะเห็นว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ยผมรับพนักงานทุกเดือนนะฮะ ไม่ได้หยุดเลยจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เราก็ยังขยาย จำนวนพนักงานของเราอยู่ แล้วก็คิดว่ามันจะ continue อย่างเงี้ยไปจนกระทั่งถึงสิ้นปี ส่วนการทำเรื่อง Academy แล้วก็การทำ Innovation Lab เราก็จะเริ่มตั้งแต่ใน Second Half ของปีนี้ครับหลังจากที่เรา IPO เสร็จเราก็ดำเนินการเลย อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือเป็น growth stock นะฮะเพราะว่าเทคโนโลยี sector มันเติบโตสูงอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ผมอยากจะ เรียนว่า เป็น dividend stock ด้วย two in one เลย เหตุผลเพราะว่าอัตราการทำกำไรเราทำกำไรได้ถือว่าค่อนข้างดี และเนื่องจากว่าเราไม่ต้องไปลงในเรื่องของ capital asset เพราะฉะนั้นไอ้ผลกำไรตรงนี้เนี่ยเราก็มีนโยบายในการที่จะจ่ายเงินปันผลไม่ต่ำกว่า 50% ของกำไรสุทธิ ครับ